ธนังอธิษฐามิสาธุสาธุข้าแต่อรหันตไตรภาคีทั้งสามพระองค์ผู้มีเอตทัคคะทรงสรรเสริญจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณเวลาอันอุดมด้วยฤกษ์ในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้านายธนพัฒนคุณบัณฑิตพราหมณ์ภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษขอน้อมอัญชลีแด่พระอริยเจ้าพุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธทัตยสวัสดิการ ขออัญเชิญเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลครุฑนาคาอินพรหมยมการทั้งแสนโกรธจักรวาลได้โปรดเกตเมตตารับการองค์การอัญเชิญของข้าพระพุทธเจ้าเสด็จลงประทับณพระพาพิธีเพื่อร่วมเป็นสักขีพระยานประสิทธิประสาทพรถวายเบิกเนตรองค์พระยาครุฑกิติสุบรรณธรเทวราชณโอกาสบัดนี้ดุจในแห่งที่ข้าพเจ้าจะได้กล่าวอัญเชิญด้วยบทบาทคาถาภาษาบาลีณการะบัดนี้ ภาริตวังนะเมตังสเมตตาภาทัน ตา ตุ สักเขกาเม จารูเปคิริสิขระตเตกันตาลิเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนาคะหะเนเคหะวะทุม ภูมิมหาจายันตุเทวาชราธรวิสเมยัคขะคันทัพ พนา อาคามติทันตาสันติเกยัง มุนิระวะจนังสาทโวเม สุนัน ตุ อายาจนะกาโล อายัมปะทัน องค์ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันวันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจตั้งนะโมสามจบพร้อมกันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัมพุทธัสสะ ว่าตามอิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา